แม้ทุกอย่างจะเกิดขึ้นด้วยความตั้งใจและไม่ตั้งใจ แต่ผลสุดท้ายก็จุดจบด้วยความตั้งใจของเราอยู่ดีค่ะ คุณรู้ไหมคะว่าสิ่งเหล่านั้นนะคะทุกคนน่ะเกิดขึ้นอยู่แล้ว ทุกคนทำอยู่แล้ว แต่แค่ทุกคนนะคะ อาจจะไม่เข้าใจ บางคนอาจจะเข้าใจ แต่บางคนอาจจะไม่เข้าใจ ส่วนตัวยาดาเองค่ะ เมื่อก่อนไม่เคยเข้าใจเลยเนาะว่าบางทีเราคิดอะเราคิดไปก่อนแล้วอะแต่การลงมือทำทำทีหลังมันไม่ได้สอดคล้องกัน บางทีเรายังไม่ทันคิดเลย เราทำไปก่อนแล้ว เนี่ยแหละค่ะ มันมีหลายแง่และก็หลายมุมเนาะไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ค่ะเนาะคุณจะต้องตั้งใจในสิ่งที่คุณทำมากน้อยแค่ไหน สุดแล้วแต่คุณจะตั้งใจนั่นเองค่ะ สิ่งดีๆจะเข้ามาหรือสิ่งไม่ดีจะเข้ามาก็อยู่ที่ตัวเราค่ะ เป็นคนตั้งใจที่จะเลือกที่จะทำหรือเลือกที่จะปฏิบัติ หรือเลือกที่จะนำมาใช้กับชีวิตตัวเองนั่นเองค่ะ ใครที่ฟังคลิปนี้อยู่นะคะยาดาเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ